สกลนครนี่ผมไปหาคุณพ่อแล้วผ่านบ่อยๆเพราะว่าไปหาคุณพ่อที่
ฮะ อ๋อเอา ที่ไหน
อะไรนะอะไรนะ
ไม่รู้ว่าพ่อไม่ใช่พ่อ
มุกดาหาร
มุกดาหาร เมืองนนท์เนี่ยเมืองนนท์ครับ
เมืองนนท์นี่บ้านผมเลยผมอยู่ข้ามแครายไปฮะ
อ๋อโอเคโอเค
ก็เชียร์ทั้งสองจังหวัดแล้วกันครับ
ครับ
พูดถึงสกลนครก่อน
สกลนครสกล
คน อีสานตอนบนนะฮะจะมีที่ท่องเที่ยวเยอะนะฮะแล้วก็สกลนคร
ภาคอีสาน มีอะไรบ้าง
ตำหนักภูพานก็เขานี่โอ้โหโค้งซ้ายโค้งขวาเลยภาคกลางจังหวัดนนท์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ต่อไปจะเจริญแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีมากเพราะว่า
ครับ ทำไมฮะ
ศูนย์ราชการจะย้ายอยู่ที่นั่นหมดแล้วจะเจริญต่อมาข้างหน้าแล้วก็จะมีทุเรียนนี่ที่ดังมาก
พี่ทุเรียนนนท์ยังเหลืออยู่ไหมเนี่ยทุเรียนนนท์เนี่ย ฮะ ลูกสองแสนกินแต่เปลือกดีกว่าไหม
แล้วทำไมมันแพงอย่างนั้นน่ะ
เหลือสวนทุเรียนน้อยๆแล้วส่วนใหญ่กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปแล้ว
ทุเรียนก็เลยแพง
ครับ
แล้วอร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยสิ
อ๋อ
200,000ไม่อร่อยได้ไงวะ กินไปน้ำตาไหลไปอะ ไม่กล้ากลืนอะ บดอยู่2 ชั่วโมงกว่า200,000อะ
ครับ
จริงป่ะพี่ลูกละ200,000เลยเหรอทุเรียนนนท์ที่ดังๆนี่คือต้องพันอะไร กี่กิโลก้านนี่ยาวกี่กิโล
จะบอกว่าคนนนทบุรีเนี่ยจะต้องรักตักเยอะๆเลยนะคะ
ทำไมฮะ เพราะอะไร
เพราะว่าหนูกินก้านยาววันละลูกทุกวัน
ลูกละ 200,000นะ
ทุเรียน คนอย่างสิริพร
โถเมื่อเช้ายืม300อยู่เลย
แม่
คนอย่างสิริพร
ก็ไปซื้อทุเรียนหมดไงอ้าวแต่สองจังหวัดนี้จะว่าไปนะคะเป็นจังหวัดที่มีของอร่อยทั้งนั้นเลยถ้านนทบุรีขึ้นชื่อก็ต้องทุเรียน
ทำไมฮะ ทุเรียน
ถ้าสกลนี่ก็ต้องนี่เลยโพนยางคำ
เนื้อฮะ
ชิมิฮะ
เป็นโอท็อปเป็นโอท็อปสามดำคืออะไรครับพี่สามดำ
สามดำ
ไก่ดำไก่ดำหมูดำอ้วนดำอ้วนดำที่อะไร
วัวดำ
วัวดำวัวดำอนุวัฒน์จัดให้
ไปจัดมาแล้วทั้งสองจังหวัด สกลนี่หนองหานมีปิงเขาจับปิงควายเขาบอกส่งขายส่งออกได้ดีนี่หนองหาน
ไปทำอะไรคุณ
เอาไปทำยาโดบพี่
นนทบุรีนนทบุรี
ตั๊กเสียเท่าไหร่นะลูกละ200,000ใช่ไหม
ลูก200,000เบี้ยพี่ก็บอก
ประมูลเป็นลูกเป็นแสน
อนุวัฒน์จัดให้กินฟรีกินฟรีครับ
ไปขอไงไปขอ
อ๋อก้านยาวนะฮะแต่จำได้ดีเลยนนทบุรีไปตอนน้ำท่วมครับชาวนนทบุรีต้อนรับอย่างอบอุ่นมากด่าตั้งแต่บ้านแรกยันบ้านสุดท้ายเลย
แต่ทุเรียน อ๋อ ครับ
เขาด่าทำไมล่ะ
ช่วยทำยังไงก็ได้ให้น้ำลดอนุวัฒน์บอกบ้านผมยังท่วมเลยครับ
คือพี่ครับ ถ้าน้ำท่วมพี่บอกอนุวัฒน์ไม่ได้เลยพี่นะเขาลอกท่อไม่เป็น
เอาเป็นกำลังใจสองจังหวัดนะครับ
โอเคครับ แต่งตัวมาดีมากๆเป็นคนที่ผมชื่นชมในรสนิยมของเธอแต่งตัวไม่อายฟ้าอายดิน ต้นหอมสุกุลตลาเทียนไพโรจน์ อันนี้เป็นแฟชั่นนี่ไงเป็นแฟชั่นกะเหรี่ยงคอยาวกะเหรี่ยงคอยาวกะเหรี่ยงคอยาว
อะไรเป็นยุคอะไร เฮ้ยยุโรปไม่ใช่อย่างนี้ยุโรป
โอ้ยุโรปบ้าอะไร
ฝรั่งเศสสำหรับจังหวัดสกลนครนะคะมีคนดังดาราก็อยู่หลายท่าน
เหรอ
คุณเสนาเพชรก็สกลนครนะคะ
อ๋อใช่
ในส่วนของนักกีฬานั้นก็มีคุณ
กรุณาอโพยขึ้นมาครับกรุณา
สุรี
โอ้
สุรัตน์
โห
search มาเลย
นักกีฬา
พยายามหาได้ดูเลย
โดนน่ะโดนน่ะ
ส่วนนนทบุรีนะคะบางบัวทองไม่ต้องพูดถึงเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบางบัวทอง
เหรอ
แต่ว่าเรียนได้เทอมเดียว
ทำไมล่ะฮะ
ไม่ได้จบนะคะติดผู้ชายแล้วโดนไล่ออกไปก่อน บังเอิญบ้านคุณแม่อยู่ที่บางใหญ่ด้วยช่วงน้ำท่วมเราก็ได้ร่วมชะตากรรมด้วยกันนะคะช่วงนั้น
โอ้
ก็เชียร์ทั้งสองจังหวัดเลยค่ะเอาใจช่วยสู้ๆนะคะ
ครับ โอเคขอบคุณครับ